สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้าพบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพี่น้อง มาเจอกันอยู่ป่าแล้วพี่น้องจ๋ามาถึงภาคใต้แล้วด้วยจ้ามาฮอดกับพาพี่น้องมาลุยป่ากันเลย นอนบ่หลับ พ่อพี่น้องจ๋า อันได้ข่าวว่าเฮ็ดออกเห็นเพื่อนมาเก็บกันอยู่นะจ๊ะบ่รู้ว่าออกหน่อยออกหลายสำใดเพื่อนเก็บก็ได้หลายกันอยู่ แต่ว่าณเวลานี้ตอนนี้น้องอิ๋วบ่รู้ว่าเพื่อนเริ่มมดแล้วหรือยังนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดมันออกไปสักพักนึงแล้ว เห็ดละโงกทั้งเหลืองทั้งขาวเลย น้องอิ๋วกับสิพาพี่น้อง มาเข้าป่าเลยนะจ๊ะ ฟิล์มหาอยู่ทางพุ่น เดี๋ยวอิ๋วพาเลาะก่อน อุ้ย ผมเป็นเพื่อนเก็บมดป่าแล้วบอกเป็นชุดแรกนะจ๊ะพี่น้อง เฮ็ดเพิ่งเริ่มออกชุดแรกเพราะว่ายังเป็นฝนแรกของภาคใต้อยู่ เห็นเพื่อนเก็บกันทั้ง ละโงกเหลืองละโงกขาวเลยจ้ะ มารุ่นนำกัน เป็นไดพี่ฟิล์ม
สวัสดีครับ ยังไม่เจอหยังเลย
<laughs> นั่นแหละ
อืมครับ
ถ้าสิบ่มาเบิ่งกับบ่ส่วงใจไปย่างไป บ่มาเบิ่งกับบ่ส่วงใจเนาะพี่ฟิล์มมาฮอดก็ต้องมาเบิ่งก่อน
เพราะว่า นี่ครับ มาสอดส่องเบิ่งให้มันหายอัน
เพิ่นเก็บบ่รู้ว่าเพิ่นเก็บหมดแล้วบ่สันนำตัว แต่ก็นั่นแหละจ้ะ เผื่อเผื่อว่ามันยังหลงเหลืออยู่บ่รู้ว่ามัน เป็นแบบใดเนาะ ปีนี้เฮ็ดออกเร็วเพราะพี่น้องจ๋าชะล่าใจ
เรามาช้า
อยู่บ้านนานไปหน่อยเฮ็ดออกปะ แต่ก็ชุดแรกยังอีว่านั่นแหละจ้ะ ยังมีอีกอยู่ได้นี่มันฝนสิตกเรื่อยๆเพิ่นสิออกเรื่อยๆนี่แหละเพิ่นเริ่มออกแล้วถือว่าเป็นแบบว่าเริ่มออกแล้วนี่จ้ะ
นี่ครับ
เขาปะ
ส่องเบิ่งดีๆครับบัดนี้
แม่นจ้ะอยู่เห็นเพิ่นเก็บทั้งเห็ดละโงกทั้งเห็ดปวกขาว เบิ่งดีๆจ้ะแต่ว่าดินกระชุ่มอยู่เนาะ
นี่ครับดินชุ่ม
เมื่อกี้นี่เข้ามาก็มีเพิ่นจอดรถอยู่สองสามคัน เลาะสักพักนึงละจ้ะพี่น้องบ่มีเห็ดเลย
ยังไม่เจอเลย
กระดอกเดียวน้องอิ๋วว่าเพื่อนอาจจะวายเมื่อไรแหละจ้ะ รอบนี้ มาช้าไปหน่อย
ก็ต้องทาอันฝนรอบใหม่เนาะครับ
ก็มีสักหน่อยจ้ะ พ่อแสดงว่าวายเบิ่แล้วมาบ่ทันเนาะจ้ะพี่น้อง สาเหตุที่หนึ่งก็คือ อัน เฮ็ดวายปะมืดมาบ่ทัน <laughs> อย่างด้วยแถวนี้เคยมีเห็ดเพาะ
เมียนครับ
เผื่อมันขึ้นนะจ๊ะ
เฮ็ดเคลียร์ อีกนิดนึง
ฮะ
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่อนลึกแก่
เฮ้ย
อ่อนลึกแก่ลองปาดเบิ่งดู เจอมีดใหม่อันนี้มีดใหม่ได้นี่ซื้อมาจากบ้านได้นี่
อาจจะแก่แล้ว
ระวังมือ
อ่าแก่แล้วครับ
แกะ เขี่ยแบบ
แสดงว่ามันออก เราต้องเขี่ยเบิ่งดีๆ
เลือดออก เพราะทุกปีเพื่อนจะออกนะจ๊ะ
นี่ครับ
รออีกสักหน่อยเนาะจ้ะพี่ฟิล์ม
ครับผม
เพราะว่าน้องอิ๋วคิดว่าเฮ็ดหนาสีวายป้าน้องอิ๋วเบิดละเดี๋ยวรอฝนอีกสักชุดพุ่นละจ้ะ อันนี้คือหมายเขายิ่งหนีนะจ๊ะพี่น้องหมายเก่าหมายเดิมน้องอิ๋ว
ผมหน่อยรอผมหน่อย
หมายเขายิ่งหนี หนาสีออกยังบ่ค่อยหลายปานใดเพราะหอยเอากันนิดๆหน่อยๆจ้ะจ้ะแต่ว่าสิได้หลายเนี่ยกันจะเป็นเฮ็ดผึ่งคามเพราะว่าเฮ็ดชนิดนี้ออกหลายตลอด ถ้ารอบนี้บ่ได้ก็รอ รอฝนรอบหน้า ป๊าดมาพี่น้อง
เดินตั้งนาน
มาพ่อเฮ็ดไข่ดอกแรก
อืม
ปื๊ดนะ โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
ดอกแรกแหกมาน
<laughs> แม่นจ้ะ อ้ายไม่หยังล่ะพี่ฟิล์มเบิ่งดูนั่นน่ะ โอ้
โอ้ย
ยเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดละโงกแน่โอ้
เห็ดเบื่อ
ยฮะ ละโงกเหลืองหรือเปล่า
บ่แม่นเด้นี่บ่แม่นบ่แม่นเห็ดเบื่อครับ
นั่นแหละ เบื่อบ่ โอ้ย บ่
เห็ดเบื่อเด้อ
โอ้เฮ็ดผีเบื่อเด้
เห็ดเบื่อ
อนี่เด้อขาตันฟึดรุดเลย
นั่นนั่นนั่น
เห็นบักไกลๆนึกว่าเฮ็ด
ละโงกเหลือง
ละโงกเหลืองพ่อพี่น้องโอ้ย
อืม
เฮ็ดเบื่อก็มาเฮ็ดเบื่อก็มาแบบนี้ <laughs> ไปพี่พิมพ์ โอ้
ดอกบักใหญ่เลย
ย
ดอกบักใหญ่เลย
นี่น้องอิ๋วว่าแล้วมันต้องวายปะเฮา
อืม ละโงกขาวน้ำครับ
ละโงกขาว
ละโงกขาวใหญ่เนี่ย
ปื๊
เปื่อยแล้วดอกใหญ่มาก
ดนั่นนี่ ไป ไปเบิ่งอีกดู เผื่อเจออีกจ้ะแต่ว่าคิดว่าเนี่ยแหละ วายพระเฮาแล้ว
พี่ฟิล์มพออีกแล้วครับดอกหนึ่ง เป็นเห็ดตะไคร้ครับผม
โอ้ ยมาเด้อขวัญเอ้ยดอกที่สอง เฮ็ดวายปะเบิด
<laughs> ดอกนี้สวยอยู่
แม่นจ้ะ ไป
ย่างเบิดป้าแหละครับ
ย่างทั่วป่าเบิดละจ้ะพี่น้อง วาสนาพ่อกันเมื่อเห็ดวายนะจ๊ะ <laughs> นั่นแหละมาพ่อกันอีกทีพูดละจ้ะบัดนี้
มาประทันเฮ็ดแล้ว
ถ้าเออบ่แม่นมาป่าอีกทีก็พูดละจ้ะรอฝนรอบหน้ามาบ่ทันสรุปแล้วเห็ดวายปะนะจ๊ะพี่น้องบ่มีสักกระดอกเดียวเลย แต่ว่าเดี๋ยวน้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มกับสิพากันไปเบิ่งเห็ดผึ่งขมก่อนเผื่อออกนะจ๊ะพี่น้อง เห็ดผึ่งขมนี่สิออกช้ากว่าเห็ดป่าธรรมดาแบบนี้ เห็ดละโงกเห็ดเอ่อพวกเห็ดผึ่งคามจังสิ บ่ออกสิไปออกอีกทีน้องอิ๋วได้เก็บทุกทุกปีก็สิประมาณช่วงปลายปลายเดือนมีนานะจ๊ะพี่น้องพร้อมกับเห็ดปวกขาวอะไรแบบนี้ ก็ได้จ้ะ เป็นจังได
สุดยอดเลย
อ่ะอย่างน้อยๆเราก็มาถึงบ้านปลอดภัยนะจ๊ะพี่น้องน้องอิ๋วก็ต้องขอบคุณทุกๆคำอวยพรที่บอกว่าให้น้องอิ๋วเดินทางปลอดภัยเนาะหมายถึงเอ่อที่หมายเดินทางกันปลอดภัยทุกๆคนเลยทั้งป้าตุ๋มป้าตุลแล้วก็
อืม แม่นครับ ถึงที่หมาย
ป้าตุ่มป้าตุนแม่น้องเจ้านายแล้วก็เด็กๆนะจ๊ะน้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มด้วยแต่น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มนะเก็บกวาดบ้านถูบ้านเสร็จแล้วก็มาเลยได้เนี่ยพี่น้องมาถึงประมาณบ่ายบ่าย
อืม แม่นครับบาย
บ่ายบ่ายแล้วก็เฝ้าพากันเก็บของเลยเพราะว่า มันไปเบิ่งป่าเพราะว่าอยากรู้ว่ามันเป็นจังไดมันมันออกหรือว่ามันมันมืดหรือว่ามันจังไดเนาะจ๊ะพี่น้องให้มันส่วงใจมันนอนบ่หลับมาฮอดปุ๊บน้องอิ๋วก็ฟ้าวอาบน้ำเก็บบ้านเรียบร้อยแล้วก็พากันมาป่าเฮ็ดเลยคลิปนี้นะจ๊ะพี่น้อง
รีบมา แม่นครับ ลุยต่อเลยครับไม่มีพัก <laughs> แม่นครับ
เนี่ยเพิ่งมา มาถึงเมื่อกี้นี้เลยแล้วก็มาเบิ่งป่าเฮ็ดเฮาเลย ขณะนี้เวลาประมาณสี่โมงเย็นอยู่มาตอนเย็นหรือว่าเป็นน้ำเฮามาตอนเย็นน่าจะบกเกี่ยวเพราะพี่น้องจ๋าเพราะเฮ็ดมันใหญ่ตลอดเนาะถ้ามันออก
แม่นครับ
มาตอนเย็นมันก็จะมีชุดตอนเย็นมาตอนเช้ามันก็จะมีชุดตอนเช้า
เพราะว่า
แต่เนี่ย
เพราะว่าย่าง
น้องอิ๋ว
ย่างเบิ่งแล้วดอกน้อยก็บ่เห็นเลย
เนาะ
แม่นครับ
ไปไปเบิ่งเฮ็ดเพิ่งขมเผื่อออกจ้ะ
แต่แต่ก็บ่ยอมแพ้คือเก่าครับ
แม่นไปเบิ่งไปเบิ่งให้มันทุกหมายให้มันส่วงใจเนาะพ่อพี่น้องจ๋า
ไปครับ แม่น แม่นครับ
ไป ไปลุยกันต่อ พากันมาเบิ่งหมายเฮ็ดเพิ่งขมอีกจ้าพี่น้องแห้งแล้งแห้งแล้งบ่สมฝนตกเลยพ่อพี่น้องจ๋าเจอแต่หอยเพิ่นเอาสรุป
ฮอยเขี้ยเดะเนาะ
สรุปแล้วเราบ่ได้ enjoy eating <laughs> อด enjoy eating เลยพ่อพี่น้องจ๋า
อดเลย แม่น
บ่มีเฮ็ดจักดอกมันวายป้าเฮาหมดแล้ว
เลาะ
บ่มีเลย
เลาะทั่วเบิด
แม่นมันแห้งมากเลยแต่ว่าก่อนที่น้องอิ๋วสิมาค่ะฝนตกแรงมากเลยได้อพ่อพี่น้องจ๋านั่นแหละมันมันออกไปแล้วเพิ่นเก็บไปเบิดแล้วนะจ๊ะวายเบิด แห้งแล้ง รออีกทีนึงก็สิได้รอชุดใหม่พุ่นละจ้ะ รอรอบใหม่รอฝนตกใหม่ อดเลย น้องอิ๋วก็ฟ้าวฟ้าวค่ะพี่น้องอยากมา นั่นแหละจ้ะ ของเคยเอา บ่แน่ใจว่ายังบ่ออกเนี่ยหรือว่าเพิ่นเก็บไปแล้วนำ แต่เมื่อกี้นี่ไปอีกฟากนึงแล้วจ้ะพี่น้องนี่ มีแต่หอยเพิ่นเก็บ ป่าเห็ดเผิงขมน้องอิ๋วเห็ดเผิงขมน้องอิ๋วอยู่ภาคใต้สีออกใต้ต้นไอ้นี้กระถินนรงค์นะจ๊ะ ต้นยูคาก็มี ออกเหมือนกันแต่ว่า ภาคใต้สีบ่ค่อยมีต้นยูคาแต่ว่าสิมีต้นกระถินนรงค์เยอะกว่านี่จ้ะต้นกระถินนรงค์เป็นจังสิ มันสิออกใต้ต้นอันนี้นะจ๊ะ เป็นจังไดต่อพี่ฟิล์ม
เลาะไปแล้วบัดนี้ก็เมือ
<laughs> กลับบ้านตัวนะจ๊ะผู้เขียวมาปื้อๆมาผู้
<laughs> กลับบ้านตั่วครับ แม่น อะไรมืดมาแล้ว
ฝนสิตกกันจ้ะมาพี่น้อง
แม่น ฝนสิรำ
นั่นแหละทำรถถ่าเก็บเห็ดห่วยมารอบนี้ไว
ตกมาโลด
วายปะกันเนาะเก็บรอบหน้าก็ได้
แอบ แอบเสีย
<laughs> ไป
แอบเสียใจอยู่
อืมนี่บ่เป็นหยังเลยเอ้าบัดนี้ลาพี่น้องก็แล้วกันถือว่าได้มาอัปเดตการเดินทางแล้วก็ได้มาเลาะป่าเนาะพี่น้องมาฮอดอันฟ้าวบ่ได้นั่งติดเฮือนฟ้าวมาเบิ่งเฮ็ดเพราะว่าหยังเพราะว่า
แม่นครับ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสีแบบใดนะจ๊ะเฮากะ
แม่นครับ มาเบิ่งให้มันหายข้องใจ
แม่นให้มันส่วงหัวใจซะก่อนแลบัดนี้กะเฮ็ดไว้เมื่อแล้ว
นี่ <laughs>
รุ่น
รอรอบหน้าเด้อบาดนี้แม่นครับ
รอรอบหน้าแม่น แหละจ้ะพอได้ส่วงใจแล้วก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็ได้อัปเดตการเดินทางเนาะว่ามาถึงที่หมายอย่างปลอดภัยกันทุกคนเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง
แม่นเอาครับ คลิปนี้ก็ แม่นครับถึงโดยสวัสดิภาพครับผม
แม่นจ้ะเดินทางอย่างสวัสดิภาพขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งนึงนะจ๊ะสำหรับคำอวยพรเพราะว่า
แม่นครับ
หลายๆคนไปอวยพรน้องอิ๋วในคลิปแม่ติ๊กนะจ๊ะให้เดินทางปลอดภัยกันสู้ผู้สู้คนนะจ๊ะน้องอิ๋วต้องขอบคุณหลายๆเลยนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาฮอดกะบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนพาพี่น้องลุยป่าเฮ็ดเผื่อมันออกเพราะเพราะน้องอิ๋วบ่อยู่ก็บ่ได้มีไผมาเก็บขนาดนั้นนะจ๊ะพ่อพี่น้องแล้ว
แม่น พาไปเลาะ <chuckles> แม่นครับ
ถ้าเฮาบ่มาก็ย่านมันเน่าปะเบิดจังซี่นะก็เลยฟ้าวมาเบิ่งจังซี่
แม่น
เพราะว่าแต่ละคนก็สิมีดอนลับของไผของมันอยู่จังซี่นะ
ต้อนรับ
แม่นป่าบักใหญ่เก็บบ่หมดดอกนะจ๊ะพี่น้องแต่ว่าน้องอิ๋วก็ย่างทั่วป่าก็บ่เจอพ้อดอกเลย
แม่นครับ ดอกน้อย ดอกนิด ๆ ก็บ่พ้อเลย
แม่นแสดงว่ามันวายหมดแล้วเนาะเฮามาบ่ทันไปบัดนี้ลาพี่น้องก่อนกันละกันนะจ้า
แม่นครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋ว พี่ฟิล์ม แล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปนำเด้อครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า